สวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็ผมนะฮะ GR13 และนี่คือวัฟเฟิลเดี๋ยวไม่ใช่แก นี่นะครับคือวัฟเฟิลเย่นะครับคู่ใจของผมเองนะ
ใช่ครับ ผมคือวัฟเฟิลครับ
เสียงแหบกันนะวันนี้ลูก
ไม่ทราบ
โอ้เดี๋ยวต้องขึ้นไปแนบตัวใหม่นะครับนี่ซอมบี้ pigman ก็มาจากไหนไม่รู้นะครับ ปลอมตัวเป็นวัฟเฟิลหรอตกไปซะเอาแล้วครับเอาใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยว แมงมุมหรอแมงมุม ไปไกลๆตกตายนะครับช่างมันเรามาอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีคนทุกท่านนะครับแล้วก็นี่นะครับคือวัฟเฟิลกูคู่ใจผมเย่โอเคนะครับก็แนะนำตัวก็พอเหมาะพอสมก็พอนะครับก็แนะนำตัววัฟเฟิลทุกคลิปเลยนะ ก็ส่วนใหญ่นะครับใครที่ดูผมบ่อยนะครับก็จะเจอวัฟเฟิลนะครับก็สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยแล้วก็คนดูที่เข้ามาเก่าด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูนะครับก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์เป็นกำลังใจให้คนละ1ไลค์นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ดูคลิปก่อนใครแล้วก็ ช่วงแรกๆนะครับผมจะมาตอบคลิปน้องๆนะครับแต่ว่าพอผ่านไปนะครับ <laughs> ข้อความมันเยอะขึ้นนะครับผมคงไม่ได้ตอบนะครับโอเคไหม เริ่มกันเลยนะครับนี่คือ มอดนะฮะจะมารีวิวมอดหนึ่งเลยที่เกี่ยวกับบาซูก้านะโอ้เราก็จะมารีวิวบาซูก้า9ชนิดนะครับก็เดี๋ยวมีบาซูก้าอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะโอ้ยชื่อบาซูก้าก็เท่แล้วเนี่ย โอเค pig gun อะไรอย่างเงี้ยวัฟเฟิลมาไหมครับวัฟเฟิลบอกมานะเดี๋ยวผมกลัวไปยิงวัฟเฟิลตายอุ้ยนั่นไง <laughs> วัฟเฟิลป๊าป๊าขอโทษนะแต่วัฟเฟิลตามป๊าป๊ามาโอเค นี่นะครับก็คือ pig gun นะครับก็เป็นบาซูก้านะทุบก็ได้นะครับแล้วก็ยิงออกมาเป็นหมูโอ้ยเอาแม่งรอบนึงครับยิงออกมาเป็นหมู เจ้าหมูน้อย นี่นะครับก็จะมีเนื้อหมูนะแผ่ออกไปนะครับ ก็จะเป็นลมนะพอยิงออกมาจะเป็นลมออกมาวัฟเฟิลมาครับ
ครับป๊าป๊าแป๊บนึงครับ
โอเค เอาวัฟเฟิลมาเรามาลองดูเจ้าม้าตัวสีดำนี้กันว่าถ้าสมมุติว่าเรายิงบาซูก้าหมูเนี่ยมันจะเป็นยังไง ยิงที่4ครับที่4นะเลือดมา28เยอะมากเลยครับ เอาไปกินโอ้ยโอ้ยจะมาพยศข้าเหรอไอ้เจ้ามนุษย์เจ้าทำข้าเหรอตายซะตายซะ พยศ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 เหรอพยศเหรอพยศเหรอตายซะนี่ครับบาซูก้าหมูก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยครับนี่หมูหมูหมูน้องเคยกินหมูหรือเปล่าหมูมันกะเพราไม่เบาโอ้ยร้องไม่เป็น <laughs> จริงๆผมเคยร้องเพลงนี้นานนะแต่ว่าอะไรนะ มันร้องยังไงแล้วจำไม่ได้อ่ะไอเพลงหมูอ่ะ เนี่ยที่ผัดเผ็ดปลากะเพราอร่อยดีอะไรเงี้ยนะครับ โอเคช่างมันครับต่อไปนะฮะเป็นซอมบี้กันนะครับก็ พยศเหรอพยศเหรอนี่อุ้ยยิงแรงกว่าหมูอีกนะครับก็เป็นลูกซอมบี้โง่ๆนะครับปลิวออกมานะฮะถ้าเรายิงโดนพื้นเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อซอมบี้กระจายออกไปนะครับแปะอย่างเงี้ยแปะแปะวัฟเฟิลหลบให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวให้วัฟเฟิลนะฮะช่วยตีเจ้าม้าลายจุดนะฮะม้าเอ็ด <laughs> ม้าเอ็ดวัฟเฟิลกัดมันลูกพ่อ วัฟเฟิลไม่กัดยิงเลยนี่ครับนี่วัฟเฟิลกัดทีละสี่นะครับเราก็ยิงสะใจเบาๆนะครับ ก็ซอมบี้นะฮะ กันก็จะเป็นยิงลูกซอมบี้ออกมานะครับเป็นลูกซอมบี้ออกมา ต่อกันเลยนะครับก็จะเป็นเจ้า cow gun นะครับหรือว่า วัวนะครับบาซูก้าวัวนะครับถ้าเรายิงออกไปจะเป็นเป็นลูกวัวนะครับ โอ้ยิงทีละ5นะว้าว เอาไปดิกระโดดยิงกระโดดยิง เนื้อวัวก็กลัวเหรอ mushroom mushroom ว้าวว้าวว้าวได้ mushroom มานะครับ mushroom เนื้อวัวแล้วก็ยิงยิงไปเอ้ยอย่าหลบสิเอ้ย โคตรแม่นจริงๆเลยลูกวัวเราก็ไม่เว้นนะครับลูกวัวเราก็ไม่เว้นโอ้โหวิ่งเร็วมากครับลูกวัววิ่งเร็วมากนี่ตายไปหนึ่งนะ แหม่ โอเคเราจะไม่ทำร้ายเจ้ามัดลุมวัวด้วย คอกันอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไปทำร้าย <laughs> ด้วยอย่างอื่นเนี่ยฮะโอเคสำหรับใครที่แบบ ชอบปืนไหนเป็นพิเศษนะครับก็บอกใต้เมนด้านล่างได้เลยนะครับก็ใครที่แบบ ผมชอบปืน บาซูก้าวัวเนี่ยโอ้โหมันมียิงลูกวัวออกมาผมว่าเท่นะอะไรก็ว่าไปนะครับก็ชอบก็สามารถบอกได้นะครับโอเคตอนนี้เนี่ยฮะเราจะยิงบาซูก้าไก่ เดี๋ยว มันไม่ได้แรงเลยนะมันต้องปรับเสียงขึ้นนิด มา เห็นไหมมีเสียงบาซูก้าออกมาด้วย ปัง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 นี่ เอาอีกเอาอีกเพิ่มเสียงอีกเพิ่มเสียงอีก100ไปเลย ผมว่ามันเท่นะเวลายิงเสียงออกเท่เท่เท่มากเลยอะ โอ้โหลาลาไอลายิงโดนแค่2เองโอ้เฟิลระวังตาย ประมาณนี้นะครับก็บาซูก้าไก่นะฮะ พอยิงออกมาเนื้อไก่ก็แบะ แบะแบะนะครับนี่เจ้าไก่น้อยไก่น้อย <laughs> ผมตลกอะเวลามันโดนยิงออกมามันก็จะเป็นแบบท่าแปลกๆนะครับ ชาตินี้จะตายไหมเนี่ยยิงรัวครับยิงรัว เย้ตายแล้ว มาต่อกันเลยนะครับก็จะเป็นเจ้า skeleton gun นะครับหรือว่าบาซูก้า บาซูก้าการดิที่ว่าแปลว่าปืนนะแต่ว่าผมจะใส่คำว่าบาซูก้าเข้าไปก็มันจะดูเท่กว่านะครับ skeleton gun นะครับ อ๋อเป็นยิงกระดูกโอ้โหแรงมาก ทีเดียวแกะดับดิ้นจิงกระเบล ไปหาป๊าป๊ามาม้าที่โลกหน้าได้เลยนะครับว้าว โอ้ยิงทีละ10นะครับ damage 10แรงมากครับ แรงมาก กระดูกแบะกระดูกแบะ โอ้แรงแรงแรง นี่แกะทีเดียวเองครับมาก็3ที ว้าวทำลายล้าง ทำลายล้าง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 โอ้โหโหดมากโหดมากว้าวว้าว นี่นะครับก็เป็น บาซูก้ากระดูกเนี่ยครับ มาต่อกันเลยนะครับคีปเปอร์บาซูก้านะครับก็จะเป็นยังไงนะฮะยิง โอ้ โห เฮ้เฮ้เฮ้ยมันยิงออกมาแล้วมันเป็นระเบิดด้วยครับนี่เหมาะสมกับการเป็นบาซูก้าหน่อยนะฮะมา อะไรพยศหรอพยศหรอเฮ้ยวัฟเฟิลตายปะเนี่ย ไม่โอ้เกือบไปนะคิดว่าเฟิลตายซะแล้วนะครับ มันยอดไปเลยล่ะ มันร่อยอย่างแรง ลอยอย่างแรง นี่โอ้ยจะยิงตัวเองตายแล้วเนี่ยเฮ้ยผมว่าเท่มากเลยนะ คีปเปอร์บาซูก้าเนี่ย ตูม เหมาะสมกับการเป็นบาซูก้า จริงๆจริงๆอะไรม้าอยู่ตรงนั้นโอ้ยอุ้ยยิงไกลอยู่นะครับ ตูมอีกทีนึง ปูมอีกทีนึง ปู โอ้ยผมชอบมากเลยนะในบรรดาที่ผมยิงมาเนี่ยผมชอบ creeper gun ที่สุดแล้วนะครับมันเท่อะดูว่าตูม NPC เหรอ NPC นะครับทีเดียวก็ไม่เหลือ เราเล่นมากไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นอย่างอื่นกันบ้างนะครับนั่นก็คือ sheep gun นะครับ หากเรากำลังสบายจนตบมือพันแปะแปะ <laughs> เดี๋ยว หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเลี้ยงทุกข์ก็ได้กันดาวตบมือพันแปะแปะ เอาไม่ตาย ตายสิปืนแกะ นี่ครับก็เป็นแกะหน้าโง่นะครับที่ถูกตัดขนแล้วลอยออกมานะก็เป็นแคทกันนะครับ ว้าวจะเป็นหน้าตายังไงว่าเฟิร์นอยากเห็นหรือยัง
อยากเห็นแล้วครับ มันต้องเป็นแมวออกมาแน่ๆเลย
ว่าเฟิร์นบอกว่ามันต้องแมวออกมานะ ลองดูกันว่าจะเป็น แมวหรือว่าเป็นพ่อแมวนะครับลูกแมวหรือพ่อแมวลูกแมวนะครับโอ้ ตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนเอาหมูตรงนี้แล้วกันนะครับโอ้โห หุยหุยหุย ถือว่าแรงนะครับดูเลือดม้าตอนนี้นะครับอยู่ที่15อะไรเหรอเฟิร์นเห่าอะไรเหรอนี่ โอ้โห damage 10พอๆกับ skeleton เลยว้าว ปาบเข้าไป ปาบเข้าไป2ทีนะครับขอให้บอกนะครับไม่รอด โอเค slime gun ต่อไปนะครับนี่ถ้าสมมุติเรายิงมันเป็นเนื้ออะไรวะเนื้อปลานะครับ เนื้อปลาออกมาจากตัวอันนี้เป็นเนื้อแกะออกมาจากตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระดูกออกมาจากตัวโอเค ต่อไป slime นะครับยิงโอ้โหทำไมทีเดียวตายอ่ะทำไมทีเดียวตายอ่ะเอาใหม่รอบนึงนะหัวมะ headshot ไปดิโอ้โห12ว้าว แรงมากครับเดี๋ยวตัวนี้เราจะขออีกทีนึงนะฮะ ไปลงนรกสะเถอะทีรักฉันจะลงโทษเธอพามพาม มาต่อโอ้ยิงแล้ว slime จะออกมานะครับจะแผ่ออกมา slime แผ่ออกมา ฮึบ โอ้ยิงไม่โดน ทีเดียวนะครับแกะนี่ไปว่อนเลยไปว่อนเลยแกะนะ <laughs> แกะไปว่อนเลยนะครับเอาละเรายิงบนฟ้าดูบ้างนะครับ อีพิวโอ้ mushroom ก็ตายนะครับในหมัดเดียวนะฮะในดอกเดียวเท่านั้นเจ้าวัวธรรมดา ขนาด mushroom ยังไม่รอดเอาเจ้าม้า12ไปดิ แรงมากครับแรงแรงมากแรงจริง ว้าว slime นี้ก็แรงนะถือว่าแรงที่สุดแล้วนะครับตอนนี้ damage อยู่ที่12กันเลยทีเดียว นี่เห็นไหม อีกทีนึง NPC นอนนอนแม่นไหมล่ะ มาต่อครับก็เราเก็บปืนพวกนี้ไปก่อนนะฮะ โอเค ต่อกันเลยนะครับก็จะมี เซตที่2นะครับ <laughs> มัวแต่เล่นเซตแรกมาโหลืมเพลินไปเลยนะครับเพราะว่ามันสนุกมากเลย ใครที่อยากลองเล่นดูนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับ PC เท่านั้นนะจ๊ะ มือถือก็ต้องรอไปนะครับหนูๆเอาล่ะต่อไปกันเลยนะครับก็จะเป็น Fish Gun นะครับยิงออกมาเป็นปลานั่นเองโอ้โหเนื้อปลานี่แผะเลยนะครับ เราจะมากวาดล้างกันนะครับตรงนี้ หนอนไม่ใช่เนื้อปลามันเป็นหนอนแน่นอน damage 6กันเลยทีเดียว เจ้าหนอนดินหนอนดินหนอนดิน ดับดินไปซะดับดินไปซะ damage 6นะครับ ยิงออกมาเป็นหนอนดินปิ้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้ว <laughs> มาต่อกันเลยครับ Wolf Gun นะครับญาติวัฟเฟิลนั่นเองนะครับ วัฟเฟิลอยากเห็น Wolf Gun ยัง
อยากเห็นแล้วครับ
อยากเห็นแล้วใช่ไหมตบด้วยกระบอกปืนทีนึงนะครับแล้วก็ ยิงด้วยหมาอุ้ยมีไฟตามมาด้วยนะครับยิงด้วยหมาโอ้ย โอ้ยทีเดียว นะ ทีเดียวขอให้บอกนะครับ เจ้าวัว เฮ้ยมันแรงเกินไปละเราต้องดู damage กัน17 oh my god oh my god โอ้ยเฮียโคตรแรง เชดโด โหแรงสุดแล้วนะครับแรงกว่า slime อีกตอนนี้ Wolf Gun นะครับบาซูก้า หมาป่าโอ้แรงมากแรงคอดๆนะครับ ต่อกันเลยนะครับต่อไปก็เป็น Steve Gun นะครับบาซูก้าสตีฟจะทำอะไรได้บ้างโอ้โห โอ้โห Wolf Gun นี่แรงเลยนะเจอสตีฟ gun นี่ damage 20นี่ผมขอยอมแพ้เลยนะครับโอ้ยแรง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 มากครับ อีกทีนึงปิ้ว ปิ้วสตีฟปิ้วสตีฟสตีฟ โอ้ มันยอดไปเลยล่ะมันยอดไปเลยนะครับว้าวเอาไปอีกดีสะใจแมนสะใจแมนแมน มันแมนมันแมนแมนยิงแบบแมน แรงมากครับ โคตรโคตรเจ๋งเนี่ย นะฮะต่อไปกันเลยนะครับปลาหมึกบาซูก้าปลาหมึกอุ้ยยิงออกมาเป็นมันเป็นน้ำด้วย นี่ฮะเป็นน้ำ11นะฮะ damage 11เท่านั้นนะครับ แกะทีเดียวนี้ขอให้บอกนะฮะ ทีเดียวตาย ว้าวว้าวเนี่ยใครชอบปืนอะไรนะครับบอกผมด้านล่างได้เลยนะครับก็มีหลายๆปืนนะที่ค่อนข้างเท่อยู่นะครับ เดี๋ยวยังมีไม่หมดนะยังเหลืออีกนิดนึงเอาผมรีบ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 รีวิวนะฮะเดี๋ยวไปดูบาซูก้าต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ นี่ก็จะเป็น villager gun นะครับอุ้ยยิงออกมาเป็น ในเนี้ยเขียวๆนะครับเขียวๆ damage 15นะครับ อ๋อสตีฟก็ยังแรงกว่าอยู่ดีนะครับ เฮ้ยอย่าหลบสิ เอา villager gun ไปกินแต่แปลกใจนะฮะออกมาเป็นตัวพ่อนะปกติมันต้องยิงแล้วมันเป็นต้องเป็นตัวลูกนะ ต่อกันเลยนะครับ Wither นะครับ โอ้ Wither Skeleton ที่เท่าไหร่16โอ้โหเกือบสตีฟเลยเกือบแรงเท่าสตีฟเลยนะครับ โอ้ damage อยู่ที่16นะครับ ว้าวยิงกันสะใจกันเลยทีเดียว หาต่อกันเลยนะครับ mushroom gun นะครับ เจ้าวัวนะฮะเจ้าวัวทีเดียวเท่านั้น โอ้โห13บ้าไปแล้ว เอาไปกิน สะใจหน่อยๆนะครับ spider gun นะครับ โอ้โหแดงๆมีแดงๆติดไปด้วยนะครับ แดงๆ แดงๆแดงๆออกเป็นน้ำแดงนะครับแดงๆอ่ะโอ้โหโอ้โหเท่นะยิงออกมาแล้วมันมีแบบ เหมือนแดงๆฮะเหมือนน้ำแดง <laughs> มันเหมือนน้ำแดงมันเหมือนเลือดนะฮะตามไปด้วยนะจริงๆมันคือเนี่ย redstone ใช่ไหม ต่อกันเลยนะครับ snowman gun บาซูก้า snowman นั่นเองเนี่ยมันไม่มีตัวให้ลองแล้วเนี่ยสูญพันธุ์ไปหมดแล้วนะผมล้างบางไปหมดเลยถ้าแบบใครที่ดูมาตั้งแต่แรกๆจะเห็นว่ามันมี monster อยู่เยอะมากเลยมีม้าอยู่เยอะนะครับผมล้างบางไปหมดแล้วนะครับ เอาหวัดดีเจ้าวัว นี่มี ดอกไม้นะฮะ3ต้นนะครับ4ต้น5ต้นนะฮะเอามาเป็นประดับนะครับแก่เกียรติยศของนาย จะตายด้วย snowman snowman ยิง snowman ยิงนะจ๊ะ อย่ามาทำซ่าอย่ามาทำซ่า ต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมไป เหลืออีกนิดเดียวนะครับ จริงๆมันมีปืนเยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดูประมาณนี้นะฮะคร่าวๆแล้วกันเนาะ อ่ะ ยังมี นี่เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็น ที่เหลือนะฮะจะเป็นที่เหลือนี่อ๋อจะเป็น Popular นะครับ เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะฮะของฝรั่งนะครับ ก็ ยิงออกมาเป็นโอ้สะเก็ดไฟนะครับ โอ้ แรงมาก ตรงนี้มีลาเยอะ ตรงนี้มีลาเยอะ โอ้20 oh my god โอ้โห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 ดูครับมันเป็นไฟ3ก้อนนะบินขึ้นฟ้าไปนะครับ โอ้20โอ้โหโหโหโกงเงินไปแล้วโอ้แรงมากครับ แดนนะฮะ TDM นะครับ ก็เป็น YouTube ชื่อดังเหมือนกันนะครับ โหยิงออกมาเป็น diamond นะฮะ เป็นเพชรตกสะเก็ดเท่านั้นเองนะครับ damage อยู่ที่ 20 เท่ากันเลยนะครับ โอ้แรงมาก นะสตีฟนี่แรงแล้วนะฮะ เจอเจ้าแดนกับเจ้าป๊อปปูล่า2คนนี้โอ้โห แรงกว่าเยอะเลยนะฮะ หาต่อกันนะครับ เป็นแก๊ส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 ยิงเป็นแก๊ส ไฟลูกเดียวนะครับ โอ้ทีเดียวหมูดิ้นเลย ถึงไหมท่านผู้ชมผมยิงถึงไหม ไม่ถึงนี่ครับ แก๊สยิงไปไม่ถึง เฮ้ยถึง damage อยู่ที่ 17 นะครับ แก๊สยิงไป damage อยู่ที่ 17 ว้าว ต่อกันเลยนะครับ Pigman กัน มันไม่มีตัวให้ลองแล้วนี่ไงม้า18 damage เท่าไหร่อุ้ย damage 17 นะครับ โอ้เท่ากับสตีฟเลยอู้ อย่ามาสายน้อง พี่คือบอมเบอร์แมน พี่คือบอมเบอร์แมน บอมเบอร์แมนนั้นตัวละครหนึ่งในการ์ตูนนะฮะต่อ เป็น Enderman โอ้โห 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 แรงมาก ทีเดียวเท่านั้น แกะทีเดียวเท่านั้น ยิงออกไปแล้วมันเป็นพลังของ Enderman นะครับ ตามไปด้วยนะครับ นี่เห็นไหมม่วงๆเนี่ย ใช่ไหมกาย โอ้โห ทีเดียวนะครับ เอาต่อกันเลยนะครับ Blaze กันนะครับ ก็บาซูก้าไอ เนี่ยบอสไฟนะครับปีศาจไฟ โง่ๆนะครับ ก็เป็นไฟลูกเดียวนะ มันไม่มี monster ให้ผมรีวิวแล้วอ่ะ ผมกวาดล้างไปทั้ง map แล้วเนี่ย เหลือลา โอ้โหติดไฟด้วย เท่อะ เฮ้ยเฮ้ยเท่อะเท่อะ Blaze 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 ยิงแล้วติดไฟนะครับ นี่ โอ้ ว้าวว้าวมันยอดไปเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครนะฮะที่อยากเล่นก็สามารถ ไปโหลดเล่นได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูจนจบเลยนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ สำหรับใครนะฮะที่ชอบอยากดูอีก หรือว่าอยากไปพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็หวังว่าจะได้เจอกันใหม่นะคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายรักทุกคนนะครับ จุ๊บๆ